สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางฟุตบอลทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางด้านสถานีลูกหนังหรือว่าเซียนบอลตัวจริงนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับวันนี้นำเสนอเป็นฟุตบอลเบลารุสคัพนะครับทางด้านบาเต้โบริซอฟนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสลาเวียโมซี่นะครับคู่นี้เป็นเลกที่2ของรายการฟุตบอลลีกคัพนะครับก็นัดเลกแรกเนี่ยเตะกันที่บ้านสลาเวียโมซี่ในนัดที่แล้วนะครับก็เป็นเจ้าบ้านสลาเวียโมซี่เบียดเอาชนะบาเต้มาได้ที่1-0ช็อกแฟนบอลเลยทีเดียวนะครับนัดนี้นัดที่2นะครับก็กลับเล่นที่บ้านของบาเต้กันบ้างนะครับเล่นกันไปกลับนะครับนับผล2นัดคู่นี้เตะเที่ยงคืนนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับสถิติ10นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เจ้าบ้านเอาชนะไป6ครั้งทีมเยือนเอาชนะได้3ครั้งออกเสมอเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการเบลารุสคัพนะครับเจ้าบ้านบาเต้ชนะ4แพ้1ก็คือแพ้โมซี่ชนะนัดที่แล้วนะครับส่วนสลาเวียโมซี่ก็ชนะ4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดชนะมาก็คือชนะบาเต้ในนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ฟอร์ม5นัดหลังสุดอันนี้รวมทุกรายการนะครับบาเต้ฟอร์มค่อนข้างดีชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับถือว่าโอเคคงเส้นคงวาใช้ได้นะขณะที่สลาเวียโมซี่ชนะ2เสมอ1แพ้2มาแย่หน่อยตรงที่แพ้2นัดหลังติดเลยในรายการลีกนะครับ ในด้านความพร้อมของทีมวันนี้นะครับในการศึกฟุตบอลลีกคัพนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับบาดเจ็บติดทดแบนไม่มีนะครับพร้อมฟัดแข้งแบบฟูลทีมทั้งคู่นะครับสถานการณ์เนี่ยเป็นทางด้านสลาเวียโมซี่นะครับกลุ่มความได้เปรียบอยู่ ประมาณนึงส่วนบาเต้ก็ได้เปรียบอีกประมาณนึงมันคนละมุมสลาเวียโมซี่เนี่ยได้เปรียบตรงที่วันนัดที่แล้วชนะมาแล้วก็มีสกอร์ตุนอยู่1ลูกในขณะที่บาเต้วันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบตรงที่สถานที่และก็เสียงเชียร์เพราะว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็ทีมตามแค่ลูกเดียวจะบอกว่าเสียเปรียบมันก็ไม่ได้มากนะครับนัดนี้เพียงแค่ยิงมากกว่า1ลูกก็ พร้อมที่จะได้ไปต่อแล้วในขณะที่บาเต้นั้นเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีด้วยนะครับนัดที่แล้วนัดนี้กลับเล่นบ้านตัวเองก็ถือว่าได้เปรียบประมาณหนึ่งแล้วก็ได้เปรียบเสียงเชียร์ในขณะที่สลาเวียโมซี่เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเหมือนกันเพราะนัดที่แล้วชนะบาเต้มาได้แต่นัดนี้เล่นนอกบ้านก็เลย อาจจะเกิดการ ไปไม่ถึงดวงดาวได้นะครับฟอร์ม3นัดหลังก่อนจะเล่นรายการลีกคัพในเลกที่2เนี่ยถือว่าบาเต้ทำผลงานได้ดีนะครับชนะ2เสมอ1นะครับขวัญกำลังใจดีเยี่ยมและเล่นในบ้านด้วยสถิติก็ข่มทางทีมเยือน ในขณะที่ทีมเยือนสถิติ3นัดหลังสุดก่อนจะเล่นนัดนี้นะครับแพ้2เสมอ1นะครับกลายเป็นว่าฟอร์มไม่ค่อยดีซะงั้นนะครับถึงตั้งที่แล้วนัดชนะมา แล้วก็เล่นทีมเยือนไม่ดีด้วยสถิติเจอกันบ้านบาเต้ก็เป็นบาเต้ที่ค่อนข้างจะข่มทางครับผมมองว่า บาเต้แม้สกอร์ตามแต่วันนี้เปิดราคาต่อมาเฉยเลยนะครับต่อที่1ลูก หล่อต่อเยอะด้วย <laughs> ลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งครบ2ผมมองว่า นัดที่แล้วเป็นบอล แพ้แล้ววันนี้ดันต่อได้เพราะเล่นไปบ้านตัวเองก็ต่อลูกกว่าผมมองว่าโอกาสที่บาเต้จะมาค่อนข้างจะสูงนะครับก็เลยขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านทีมเจ้าบ้านบาเต้ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ถ้าใครมองแล้วนะครับพบว่าราคาต่อแล้วคุณไม่ชอบตามอย่างที่ผมชอบ ไปราคาสูงก็ได้นะครับผมแนะนำสูง 2.5 เพราะวันนี้เชื่อผมแบบแม่งยิงกันแหละบาเต้ยังไงมันอยากไปต่อมันเล่นในบ้านมันยิงแน่ๆเพราะนั้น2ราคาเป็น2ราคาที่น่ารักและน่าลุ้นนะครับก็ฝากไว้พิจารณานะครับชอบไหนก็เอานั้นนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับชอบก็ตามขัดใจก็สวนนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทำคลิปให้ฟรีๆก็กดแค่กด Subscribe กดติดตามมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรหรอกนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็เม้นคุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับก็สรุปนะครับผมแนะนำว่าต่อเจ้าบ้านทีมบาเต้นะครับที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือสูง 2.5 นะครับสกอร์ที่คาดผมคาดว่าบาเต้ถ้าชนะนะ 2-0 3-1 นะครับเพราะนั้นสกอร์สูงมันก็เลยได้ลุ้นด้วยคือที่ 2-0 3-1 นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี้ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับชอบใช่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ